เป็นครั้งแรกเลยที่ได้ลองกินก๋วยจั๊บญวนใส่เนื้อปลาช่อน เขาเรียกว่าปลากริมปลาค่ะ ไปถึงถิ่นกันเลยที่ชุมชนญวนเล็กๆ ใจกลางกรุงเทพ ในซอยสามเสน13 เดินผ่านตลาดชาวบ้านญวนไปสุดทางก็ถึง มีโต๊ะนั่งกินที่ร้านด้วย ชื่อร้านสายใจค่ะ แน่นอนว่าเนื้อปลาช่อนเนี่ยคือต้องลองเลย เพราะไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน ที่ร้านจะใช้เนื้อปลาช่อนต้ม แล้วแกะก้างออกเอาแต่เนื้อเนื้อนอกจากมีเนื้อปลาช่อนแล้วยังมีซี่โครงหมูและหมูยอด้วย ใส่ไข่ลวกเพิ่มความนัวดีกว่า ชามนี้คือปลากริมปลารวมทุกอย่าง ส่วนชามนี้ใส่เนื้อปลากับหมูยอค่ะ ไหนชิมน้ำซุปซีโห เข้มข้นหวานน้ำต้มกระดูก แล้วก็ไม่มีกลิ่นคาวปลาเลยดีมากๆ บีบมะนาวนิดยิ่งเพิ่มความหอมพริกผัดหน่อย
หยอก
อุ้ยกลมกล่อมมีอะไรอะไรโอ้ยชอบอะเส้นก๋วยจั๊บเป็นแบบเส้นเล็กนุ่มลื่นเหนียวนิดๆ เนื้อปลาสดดีค่ะ เป็นชิ้นเป็นอัน อร่อยอร่อยอร่อย กระดูกหมูก็เปื่อยดีแล้วเราชอบหมูยอค่ะ เป็นแบบทอดแล้วเอามาสไลด์ เนื้อหนึบอะราคาก็ดีธรรมดา 50 พิเศษ 60 เป็นของอร่อยที่อยากชวนมาลองกัน ร้านสายใจซอยสามเสน13 ทุกวันตี
เปิด
5ถึง9โมงเช้าค่ะ จอดรถในวิทยาลัยใกล้ๆเนี่ยสะดวกมาก